โอเคก็สวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เจมก็มีอะไรดีๆ มาแนะนำอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เป็น blueprint ฟรีของปืน AK-47 ครับ blueprint นี้มีชื่อว่า Master Adventure ครับ ในรอบนี้ถ้าเราทำตามที่เจมบอกเราจะได้ blueprint ฟรีหนึ่งกระบอก แล้วก็ได้ skin ของเฮลิคอปเตอร์ด้วย ยังมีของกระจุกกระจิกอีก สี่ห้า อย่างด้วยกันนะครับผม แล้ววิธีทำทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคลิปได้เลยฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดถ้าอยากดูเจมไลฟ์สดก็เข้ามาได้ที่ YouTube นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ลิงก์เจมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะฮะ แล้วก็โค้ดก็จะใส่ไว้ที่ใต้ description นะครับผม อย่างแรกเข้าลิงก์ตามนี้ กดที่ sign up อ่า sign up ก็ได้ sign up อันนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีรหัสเหมือนพี่ มันถ้ากดตัวเนี้ย มันจะไอ้นี่เลยเนี่ย มันจะมาหน้านี้ อ่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหน้านี้มาแล้ว พอมาหน้านี้ให้เราใส่ชื่อครับ นามสกุล แล้วก็อันนี้เป็นชื่อเล่นก็แล้วแต่เราจะใส่หรือเปล่านะฮะ อีเมล เวลาเราจะยืนยันเป็นอีเมลที่ใช้กับ ไอ ดี เกม ใส่ใส่อีเมลเดียวกันกับ ไอ ดี เกมเลย แล้วก็ password password ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับ ไอ ดี เกมก็ได้ สร้างเป็น password อันใหม่ก็ได้ครับ ประเทศ ก็ให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ Thailand อันนี้นะ นี่สมมติอันนี้ อันนี้วันเดือนปีเกิด ก็อันนี้เป็นเป็นเดือนนะครับ เดือนก็ใส่เดือนไป แล้วก็อันนี้เป็นวันที่ก็ใส่ไป แล้วก็ปี ปีอะไรก็ใส่ไปครับ ก่อนกดตกลงก็มาคลิกที่ตรงนี้ด้วย แล้วก็กด Sign up นะครับ พอเราทำเสร็จแล้ว ให้เราไปยืนยันในอีเมลก่อนนะ พอยืนยันในอีเมลเสร็จก็ให้มา Login ครับ Login ตรงนี้ แล้วมันจะพามาที่หน้านี้นะฮะ แล้วก็ใส่โค้ดลงไปแบบนี้ พอใส่โค้ดเสร็จ กดขวาที่ Achievement กดทางด้านขวาปึ๊บ อ่ะ แล้วมันก็จะมาหน้านี้ พอมาหน้านี้ ให้เรามากดที่ Click Here นะครับผม ตรงนี้ซึบมันจะได้โค้ดมาให้เราเอาโค้ดไปใส่ เห็นปะมันจะมีอยู่สามอันครับผม มี Warzone ของเราที่เราเล่นอยู่คือ Warzone เข้าเอาโค้ดอันนี้ไปใส่ใน ไอ ดี ของเรา แล้วก็อันนี้เป็น Black Ops Black Ops Cold War ก็ถ้าใครเล่น Cold War ก็เอาโค้ดนี้ไปใส่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ ซี โอ ดี Mobile ถ้าใครเล่นของ Mobile ก็เอาโค้ดอันนี้ไปใส่ในของ Mobile ได้อีก คือมันแจกหมดเลยสามอันครับผม อันแรกอันนี้ของ Warzone Modern Warfare ได้เป็นปืน AK-47 นะครับผม skin ปืน มี Weapon Blueprint Vehicle Skin Vehicle Skin ก็น่าจะเป็นตัวนี้ Charm Charm ห้าอัน อันนี้เป็น charm ก็คือไอ้ที่มันเป็นพวงกุญแจติดติดกับปืนที่ติดอยู่ตรงนี้ Calling Card ก็ที่เราใส่กันนะครับ ห้าอัน แล้วก็ Emblem แล้วก็สเปรย์ อันนี้คือของ ซี โอ ดี นะครับ ถ้าของ Black Earth โคนวาโคนวาให้อะไรมา Weapon Charm Family Calling Card อ่ะ Charm น่าจะเป็นอันนี้ เอ้ย ของ mobile ว่ะ ดูดิ สียังแจ่ม mobile แจกเป็นลูกซองครับผม หกแปดศูนย์ แล้วก็ Calling Card Avatar Spray Frame โอเค พี่ก๊อปโค้ดก่อน กดที่ด้านบน อ่ะ มันเด้งมาหน้านี้ แล้วก็ให้เราใส่โค้ดเข้าไป Submit โอเค Just unlock Call of Duty Item set Weapon Blueprint Calling Card Emblem Spray Chopper Calling Card Emblem Spray พอเราเสร็จแล้วก็ให้เข้าไปดูในเกมนะครับ ว่าเราได้ของหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่าได้ไหม Master Adventure นี่ไง มาแล้ว โอเคก็สำหรับวิธีการปลดล็อก Master Adventure Blueprint ปืน AK-47 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเวลายิงเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูตามในคลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เจมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ